Jackie Channel.
สวัสดีครับมาพบกับ Jakree เช่นเดิมเช่นเคยนะครับกับช่อง Jakree Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมใช้รถยนต์ Nissan Almera นะครับตอนนี้ผมเจอปัญหาแล้วนะครับเจอปัญหาหนึ่งสาเหตุหนึ่งปัญหาที่หลายๆท่านคงจะเจอกันนะครับสำหรับท่านที่ใช้ Nissan Almera หรือ Nissan March นะครับน่าจะเจอปัญหานี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูครับว่าปัญหานี้คืออะไรนะครับ
รบกวนกดติดตามช่อง Jakree Channel ด้วยนะครับ มีอะไรสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
นี่เห็นไหมครับ รูปไฟเครื่องยนต์นะครับติดค้างไว้แบบนี้โดยที่มันไม่กระพริบนะครับมันติดค้างขึ้นแบบนี้นะครับแต่รถนี่คือขับขี่ได้ปกตินะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ขี่อยู่นะครับไม่มีแบบสะดุดนะครับไม่มีแบบอืดไม่มีนะครับคือขับได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ไฟเครื่องตรงนี้มันขึ้นฟ้องเพราะอะไรนะครับ หลักๆแล้วนะครับผมมันก็จะมีประมาณสองสาเหตุนะครับสองอาการนะครับที่หลายท่านเคยเจอกันนะครับสำหรับท่านที่ใช้ Nissan Almera นะครับของผมจะเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับสำหรับตัวอันนี้จะไม่ใช่รุ่น Nissan อ่า หนึ่งจุดศูนย์ นะครับอันนี้เป็น Nissan หนึ่งจุดสอง นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับผมหลายท่านก็อาจจะเจอปัญหานี้นะครับถ้าไฟออโต้นะครับไฟเครื่องรูปเครื่องยนต์สีส้มนี้นะครับติดค้างไว้แบบนี้นะครับ แปลว่า EGR ของเรานะครับอาจจะสกปรกนะครับต้องถอดออกมาล้างนะครับสองนะครับถ้าใครเจอรูปไฟเครื่องยนต์ขึ้นแบบนี้แต่มันกระพริบนะครับอันนี้สันนิษฐานไว้เลยว่าอาจจะเป็นคอยนะครับคอยไฟนะครับเพราะระยะไมล์คันนี้ก็ประมาณแสน แสนหนึ่งหมื่นกว่าโลแล้วนะครับผมอ่าคอยไฟก็อยู่อายุการใช้งานของคอยไฟนะครับเดิมๆของศูนย์เนี่ยก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับหลายท่านที่เจอปัญหาคอยเสียเนี่ยก็อยู่ระยะประมาณ หนึ่งแสนโลเลยนะครับ อ่าแล้วก็ EGR ของผมเนี่ยยังไม่เคยล้างเลยก็น่าอาจจะ สกปรกมากแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองนะครับมาลองล้างกันดูนะครับแล้วก็ทำการรีเซ็ตใหม่นะครับรีเซ็ตโดยถอดขั้วแบตนะครับถอดแบตขั้วลบออกนะครับเป็นการรีเซ็ตใหม่หมดเลยนะครับผม อ่าที่จริงเราจะถอดขั้วเลยก็ได้แต่เดี๋ยวมาอาจจะขึ้นฟ้องมาอีกนะครับถ้าเรายังไม่ทำความสะอาดนะเพราะว่าตัวเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ตรง EGR นะครับมันฟ้องมาแล้วนะครับอ่ามันแปลว่า EGR ของเราเนี่ยสกปรกนะครับมันอาจจะมีอาการ อ่าเปิดปิดไม่สนิทบ้างนะครับเพราะมันมีคราบเขม่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการล้าง EGR นะครับแล้วก็อุปกรณ์ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในการอ่ารื้อ EGR นะครับผมโอเคเราไปดูกันเลยนะครับ
โอเคนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับผม สิ่งที่เราจะถอดนะครับผมเราก็จะถอดชิ้นนี้ออกหมดเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล้องกว้างๆหน่อยนะ นี่ชิ้นนี้หมดเลยนะครับ เพราะว่าตัว EGR เนี่ยมันอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของตัวกรองนั่นเองนะครับ อ่าอันดับแรกเลยนะครับ ถอดสาย Air โฟร์ กันเลยนะนี่ สาย Air โฟร์ นะฮะตรงนี้นะครับ วิธีการถอดก็ง่ายๆนะครับ บีบแล้วก็ดึงออกเท่านั้นเองนะครับ อ่า แล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ มีไขควงหัวแฉกหนึ่งตัวนะครับ ต้องถอดน็อตหัวแฉกนี้หนึ่งตัวสองตัวด้านในตรงนี้อีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ อ่าเป็นน็อต อ่าเป็นไขควงปากแบนนะครับผม อ่าเพื่อคลายตัว สายรัดนะครับ สายรัด อ่ากรองอากาศนะครับผมตัวนี้ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถถอดออกได้เลยนะครับ มันจะ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาไล่ถอดน็อตทีละตัวกันเลยนะครับผม อ่ะผมเจอปัญหาแล้วนะครับผมก็ตามที่ผมแจ้งเมื่อกี้นะว่าให้เราเตรียมไขควงหัวแฉกนะครับ ในการหมุนน็อตตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าหมุนออกยากมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ใช้ตัว T เบอร์สิบนะครับผมตัว T เบอร์สิบหมุนออกดีกว่านะครับ จะง่ายกว่ามากนะครับผมอ่ะปากแบนแล้วก็คลายออกเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็แนะนำเลยนะครับ ในช่วงที่เรามีการถอด ปลั๊ก Air โฟร์ อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าถอดสายอะไรต่างๆ เกี่ยวกับรถนะครับผมอย่าเพิ่งไปเปิดสวิตช์กุญแจเด็ดขาดนะครับ ถ้าเปิดปุ๊บนะครับ มันจะฟ้องไปที่กล่องนะครับผมเดี๋ยวรูปไฟเครื่องยนต์เนี่ยมันจะขึ้นติดค้างนะครับผม อ่าทั้งที่ว่ารถมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันตรวจจับตอนที่ว่าเราถอดนะครับ มันถอดออกปุ๊บเนี่ยครับมันจะฟ้องไปที่กล่องเลยนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นโค้ดทิ้งไว้นะครับผมอ่าฉะนั้นอย่าเพิ่งไป เปิดสวิตช์กุญแจเด็ดขาดนะครับ ให้ทำการ อ่าเสียบกลับอะไรเหมือนเดิมเข้าไปก่อนนะครับ ถึงจะทำการบิดสวิตช์กุญแจได้นะครับผม อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ยกกรองอากาศออกนะครับผมถ้าใครนะครับทำรู้สึกมันออกยากนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ให้ออกทีละชิ้นดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถ ยกตัวนี้ออกก่อนได้นะครับ โดยการนี่ปลดกิ๊บตรงนี้ อ่า ปลดอันนี้อีกหนึ่งตัวนะ นี่ ยกมาได้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบอ่าไส้กรองนะครับ นี่ อู้กรองผมก็สกปรกมากแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเป่าสักเล็กน้อยนะครับผมอ่า นี่ถ้าสำหรับใครที่จะทำการเปลี่ยนกรองนะครับ ก็นี่ถอดตรงอย่างนี้ได้เลยนะครับ ถอดไม่ยากนะครับ นี่ที่เหลือก็จะเห็นเป็นแบบ กรองแผ่นหลังนะครับ ก็ขยับนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนมาสังเกตตรงนี้นะครับ จะมีสายยางตัวนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับ มันจะมีตัวล็อกตัวนี้นะครับ ให้ออก ไหน ให้นำออกก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยใส่กลับคืนนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมก็เอาออกมาได้แล้วนะครับ สำหรับใครที่เอาออกยากนะครับ แนะนำเลย ให้ใช้มือข้างขวาของเรานะครับ จับในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวครับ นี่ ตรงปาก อ่า ลูกยางนะครับ มันจะหลุดออกง่ายเลยนะครับ แล้วก็ยกออกมาได้เลยนะครับ ข้างล่าง อ่า เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ มันจะมีตัว อ่า ลูกยางนะครับ ก็แค่ดึงขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นชุดกรองอากาศของตัว Nissan Almera หนึ่งจุดสอง นะครับ นี่ครับ EGR ของเราอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่ แบบแรกก็ให้ถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กก็ให้บีบตรงขั้วนี้เลยนะครับ บีบแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนที่เราดึงออกมาก็ถ้ามีลมเป่านะครับ แนะนำให้ เป่าตรงขั้วปลั๊กมันด้วยนะครับ ผมบางครั้งก็อาจจะมีผลเหมือนกันนะ ถ้าปลั๊กมันสกปรกนะครับ มันขึ้นขี้เกลือเนี่ย บางครั้งไฟก็แจ้งโค้ดได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ แล้วก็ ให้หาอะไรนะครับ ผมมาปิดตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า ปิดตัว อ่า ไอ ดี นะครับ ก็คือส่วนของอากาศเข้านะครับ เดี๋ยวขี้ฝุ่นมันจะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมันจะมีผลต่อเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ตัวรูระบายอากาศของตัวเครื่องยนต์ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมเผื่อมีเผื่อเวลาเราเป่านะครับ เศษฝุ่นมันจะวิ่งเข้าตรงนี้นะครับ อ่า อันตรายเช่นกันนะครับ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ผมตัวทีเบอร์สิบก็ได้นะครับ นี่ หมุนน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ อ่า บอกได้เลยว่าแข็งมากนะครับสำหรับรถที่ยังไม่เคยถอดนะครับ มันจะแข็งมากนะครับ ให้ระวังตัวนี้ดีๆนะครับ ถ้าเป็นตัวทีนะครับ ระวังขอบตรงนี้ดีๆนะครับ เวลาเราหมุนนะครับ เดี๋ยวมือเรามันจะไปโดนใส่ตรงนี้นะครับ เป็นแผลได้เช่นกันนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็หมุนออกมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้ก็แค่มี ตัวทีเบอร์สิบหนึ่งอัน นะครับ แล้วก็ ไขควงปากแบน ไขควงหัวแฉก สามตัวนี้เท่านั้นนะครับ ผมคอร์สไม่เกี่ยวข้องนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็ถ้าสำหรับใครนะครับ ดึงแล้วเขย่าไม่ออกนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ใช้ปากแบนของเรานี่แหละนะครับ นี่งัดประมาณนี้นะครับ อย่าไปงัดตรงขอบที่มันมีรอยน็อตยึดนะครับ นี่ให้ให้งัดตรงช่องว่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ได้เลยนะ มันก็จะออกแบบง่ายดายเช่นกันนะครับ ก็ยกออกมาได้เลยนะครับ อ่ะวันนี้ ดู โอเคนะครับค่อนข้างสกปรกมากเลยนะครับผม นี่ประมาณนี้ EGR นะครับ เป็นส่วนที่ ดักไอเสียนะครับ ดักมาประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับเพื่อตีไอเสียกลับเข้าไปยัง ห้องเผาไหม้เหมือนเดิมนะครับเพื่อเพื่อดึง วนไอเสียมาเผาไหม้อีกทีหนึ่งนะครับผม ซึ่งรถรุ่นใหม่ๆนะครับผม ก็จะมีตัว EGR หมดเลยนะครับเป็นมาตรฐานนะครับผม เพื่อ รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับผมนะ ลดมลพิษนะครับประมาณนี้นะครับผมข้อมูลผมอาจจะ ไม่รู้อะไรเยอะนะครับ แต่แน่ๆอันนี้คือ EGR นะครับผม สิ่งที่ผมจะใช้ล้างนะครับผม ผมไม่มีน้ำยานะครับผมก็จะใช้ น้ำมันเบนซินนี่แหละนะครับผมแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าก็ได้อย่างผมจะใช้เก้าห้านะครับในการล้างนะครับก็แค่ ฉีดเข้าไปด้านในนี้ก็ได้นะครับ ฉีดเข้าไปหรือว่าถ้าใครไม่มีตัวฉีดก็แค่เอาน้ำมัน หยอดเข้าไปนะครับแล้วเขย่าเขย่านะครับแล้วก็จะเน้นของผมเนี่ยจะเน้นด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าตรงนี้นะครับ เพราะว่า ตรงนี้มันก็จะเหมือนทำงานเหมือนวาล์วนั่นนะครับผมเหมือนวาล์วไอเสีย ไอดีไอเสียนะครับผมก็คือมันจะยกแล้วก็ปิดนะครับผมถ้ามันมีคราบเขม่าเยอะแบบนี้นะครับผมแปลว่าไอตัววาล์วตัวนี้มันปิดไม่สนิทนะครับผม อ่ามันก็เลย ทำให้มีไฟฟ้องขึ้นมานะครับนี่มันมีคราบเขม่าเยอะเลยเห็นไหม ดู นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้อ่า น้ำมันเบนซินนะครับพร้อมกับแปรงสีฟันนะฮะในการทำความสะอาดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวมอเตอร์เองนะฮะตัวนี้เป็นมอเตอร์ที่คอยกดนะครับ มันจะมีสปริงอยู่ด้านในนะครับกดเพื่อให้ตัววาล์วตัวนี้มันยกขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราอาจจะต้องได้ คลายตัวมอเตอร์นี้ออกด้วยนะครับเป็นน็อตหัวแฉกสี่ตัวนะครับผม คลายออกนะครับเพื่อเราจะได้ใช้นิ้วกดนะครับเพื่อให้ตัววาล์วตัวนี้มันยกนะครับเพื่อจะทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะฮะตอนที่เราถอดนะครับ ตอนที่เราถอดนะครับให้จำด้วยนะครับว่าตอนที่เราถอดเนี่ย มันคาอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ อย่างตัวปลั๊กเซนเซอร์นะครับมันหันมาทางนี้เนี่ยก็ให้หันมาทางนี้เหมือนเดิมด้วยนะครับผม ให้เราพยายามหาจุด mark นะครับ นะครับเซนเซอร์ของเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ให้ลักษณะนี้นะครับ เพราะไอไอเสียนี่มันเข้าทางนี้นะครับ ตัวปลั๊กจะอยู่ฝั่งเดียวกับตัวไอเสียนะครับ อ่าถอดมาตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับเวลามอเตอร์ทำงานนะครับมันก็จะหมุนตัวนี้ออกมานะครับเพื่อดันสปริงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองดันให้ดูนะ นี่ นี่ครับ อ่ามันก็ทำหน้าที่เหมือนวาล์วไอดีไอเสียนั่นแหละนะครับนี่เห็นไหมสกปรกมากนะครับ มันจะเน้นตรงนี้เลยนะครับทำความสะอาด อันนี้ก็จะเป็นประเก็นนะฮะอย่าลืมใส่ด้วยนะครับผม โอเคนะครับก็ ประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับไม่ต้องเอาสะอาดมากนะครับผมนะผมเน้นตรง ตัวนี้เลยนะครับ ปีกของวาล์วนี่เลยนะครับผมเน้นให้มันสะอาดที่สุดนะครับเพื่อให้มันเปิดปิดแบบสนิทนะครับ หลายคนนี่จะเน้นว่าเอ้ยข้างในมันยังดำอยู่นะไม่จำเป็นต้องไปล้างข้างในแบบให้มันสะอาดจ๋าเลยนะครับผม เน้นตรงนี้เลยนะครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ อ่า อ่าตอนล้างเราก็ใช้พยายามใช้แปรงสีฟันนะครับ ทำความสะอาดตรงนี้เน้นๆเลยนะครับแล้วก็เปิดวาล์วขึ้นแล้วก็ทำความสะอาดนะครับแล้วก็เปิดปิดแปรปิดแบบนี้นะครับผม ทำเหมือนเราบดวาล์วใหม่ๆเลยนะครับนี่ อ่าคราวนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผม ที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะประกอบกลับเหมือนเดิมแล้วนะครับผม ตัวมอเตอร์ไม่ต้องไปฉีดทำความสะอาดมันนะครับผม ใส่ไปเกณฑ์ไปก่อนเลยนะครับผม ฝั่งไอเสียจะเข้าทางนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัวมอเตอร์นะครับตัวปลั๊กเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็หมุนน็อตเข้าปกติเลยนะครับ ตัวน็อตเนี่ยน็อตยึดสี่ตัวเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมมันสลับตำแหน่งกันได้นะครับมันเป็นน็อต เบอร์เดียวกันนะครับ หลายท่านนี่ fix จนแบบ น็อตรูไหนรูนั้นนะครับผม <laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับผม มันน็อตเบอร์เดียวกันนะครับยังไงก็ใส่ได้อยู่แล้วนะครับ พอนะครับ ประมาณนี้พอนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปประกอบกลับก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะลอง test ดูว่าไฟมันยังขึ้นฟ้องอยู่หรือไม่นะครับผม ถ้าตอนที่เราใส่ตัว EGR ลงไปเหมือนเดิมนะครับมันจะลงไม่สุดนะ ไม่ต้องพยายามดันเข้าไปนะครับให้เราใช้น็อตเนี่ยครับหมุนเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้ตัวทีหมุนไปเดี๋ยวมันจะเข้าเองนะครับผมอ่าเราไม่ต้องไปออกแรงเยอะนะครับ ใช้ตัวทีหมุนอย่างนี้เลยนะครับ เอาแน่นๆเลยนะครับผมอย่าให้มัน หลวมปวกเปียกนะครับผมให้มันแน่นๆเลยนะครับเพื่อกันไอเสียมันออกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้สองมือในการหมุนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไปเลยนะครับอ่ะอย่างที่ผมแจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมว่า ตัวปลั๊กตัวนี้นะครับพยายามเป่าด้วยนะครับผม เนี่ยอันนี้ผมก็ใช้ลมเป่าแล้วนะครับแต่ถ้าสำหรับท่านใดไม่มีปั๊มลมนะครับผมก็ให้ทำให้ทำวิธีนี้นะครับโดยการเสียบเข้าเสียบออกนะครับ ประมาณนี้ เนี่ย เพื่อให้หน้าสัมผัสของตัวปลั๊กเนี่ยมัน ไม่มีขี้เกลือหรือฝุ่นอะไรในไปเกาะนะครับผม อ่าประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับผม บางคันเนี่ยคือลุยน้ำท่วมมานี่ก็สำคัญนะครับผม มันโดนน้ำเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าขี้เกลือนะครับผม อ่าพอทำเสร็จก็ <coughs> หมุนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อ่ะแล้วก็ตอนที่เราใส่ตัวกรอง ชิ้นแรกนี้ลงไปนะครับผม อย่าเพิ่งไป นี่ครับอย่าเพิ่งเอาเดยตัวนี้ไปใส่ด้านล่างตัวนี้นะครับ เดยตัวนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปใส่ตรงนี้นะครับให้เน้นใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ เน้นเอาตรงนี้นะครับท่อยาง สวมกับตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเราใช้เดยตัวนี้สวมกับตัวนี้ก่อนมันจะท่อยางตัวนี้มันจะใส่ตัวท่อของนี้ยากมากนะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจด้านล่างนะ นี่เน้นตัวท่อยางก่อนนะครับ เราก็ดันเข้าไป นี่ได้แล้วนะครับผม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาตัว เดยตรงล่างนะครับผมยัดลูกยางมันใส่ง่ายอยู่แล้วนะครับ นี่ ใส่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญ ใช้ปากแบนนะครับผม เพื่อ ปรับสายรัดให้มันแน่นนะครับ เพื่อ ไม่ให้อากาศนะครับ มัน รั่วออกบริเวณนี้นะครับผม ระหว่างท่อยางกับตัวคอยดีนะครับ หมุนให้แน่นที่สุดนะครับผม แค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม ในช่วงที่ไหนๆเราก็ได้ถอดตัวกรองอยู่แล้วนะครับผมก็แนะนำให้ทำความสะอาดกรองอากาศด้วยนะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับก็ ใส่สายนะครับท่อยางตัวนี้นะครับ ตามลงไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะ อันนี้เราต้องใช้สองมือนะครับ มือข้างเดียวนี้มัน ไม่พอนะครับผม เดี๋ยวพอเราใส่ท่อตัวนี้แล้วนะครับ ก็ตามด้วยสาย แอร์ โฟร์ นะครับผม ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่อยางนะครับใส่ปกติแล้วใส่ แอร์ โฟร์ นะครับ เสียบแล้วนะครับ น็อตสองตัวนะครับ หัวแฉกเบอร์สิบนะครับสองตัวเสียบแล้วนะครับ ตรวจสอบนะครับ ระหว่าง ท่อยางนะครับกับคอยดีนะครับ ก็สนิทแล้วนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ในส่วนของตัวท่อตรงนี้ด้วยนะครับ เอามาใส่ตำแหน่งตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สาย แอร์ โฟร์ นะครับผมมันจะมีตัว ตัวล็อกตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ให้ใส่ด้วยนะครับผม ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยสายมันจะขยับนะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้สายอะไรพวกนี้มันขาดได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะประกอบนะครับกรองอากาศนะครับ ส่วนที่สองกลับคืนนะครับ ไหนๆก็ถอดแล้วนะครับ ผมก็เลยทำทำความสะอาดไส้กรองตัวนี้ด้วยนะครับผม นี่ นี่ก็ลมเป่าบ้างแล้วนะครับผม แต่เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งก็เราจะน่าจะต้องได้เปลี่ยนแล้วนะครับ มันสกปรกแล้วนะครับผม สำหรับใครที่จะทำความสะอาดกรองนะครับ แล้วก็ ตอนจะใส่นะครับผม อากาศจะเข้ามาทางนี้นะครับ อากาศภายนอกนะครับ ผ่านท่อตัวนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บนะครับ มันก็ต้องมาเจอกรอง ด้านหน้านะครับผม สังเกตด้านหน้าจะสกปรกด้านในจะสะอาดนะครับผมก็คือ อ่าใส่ประมาณนี้นะครับ อ่า มันใส่อย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะอ่า <laughs> มันง่าย ๆนะครับผมอ่า ให้ใส่ตรง อ่าด้านเล็กนะครับผมใส่ลงไปเลยอย่างเงี้ย นี่ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ประกบตัว ชิ้นส่วนข้างอ่าชิ้นที่หนึ่งนะครับ ประกอบเข้าด้วยกันนะครับผมโอเค อ่าตอนนี้ผมก็ ประกอบแล้วนะครับผม วิธีที่จะใส่ตัวชิ้นที่สองให้ง่ายนะครับ ก็ให้ท่อตัวนี้นะครับลอดลงไปข้างล่างให้ได้ก่อนนะครับ ให้พ้น ตัวเดยตรงนี้นะครับ แล้วก็สวมเดยตัวนี้นะครับ มันจะใส่ได้ง่ายนะครับ ที่เหลือก็อย่าลืมล็อกกิ๊บด้วยนะครับนี่สองตัว กันมันหลุดนะครับผม อ่ะก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง ไปเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วลองกดสตาร์ทดูนะครับ ถ้ามันยังไม่ดับนะครับผม ให้มาถอดขั้ว ลบออกนะครับ เพื่อรีเซ็ตนะครับ คืนค่าเดิมโรงงานนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะก็ที่ผมได้แจ้งไว้นะครับ ก่อนที่เราจะ เสียบกุญแจแล้วเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ให้เช็คตัว ปลั๊กต่างๆก่อนนะครับ ที่เราถอดเมื่อกี้นะครับ ว่า ได้ใส่ครบหรือยังนะครับ ผมไม่งั้นเดี๋ยวไฟมันจะฟ้องนะครับผม ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กอะไรครบหมดแล้วก็เสียบกุญแจ ตอนเปิดสวิตช์ขึ้นนะคือระบบไฟมันก็จะแจ้งหมดเลยนะครับ ให้เรากดสตาร์ทได้เลยนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับ ไฟเครื่องยนต์ยังแจ้งอยู่นะครับ อันนี้คือมันปกติแล้วนะครับผมแต่ตัวโค้ดตัวนี้มันคือต้องได้ลบนะครับ วิธีการลบก็ง่ายมากนะครับ ถอดขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบออกนะครับผม อ่ะขออนุญาตปิดแล้วก็เดี๋ยวไปถอดขั้วแบตก่อนนะครับ อ่ะแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ ก็จะใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ในการขันนะครับ คลายออกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ดึงขั้วออกได้เลย อ่ะนับไปประมาณ สิบวิก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะโอเคนะครับ เสียบคืนไปเหมือนเดิม แล้วก็ ขันขั้วแบตให้แน่นเหมือนเดิมนะครับผม โอเคแน่นแล้วนะครับผม โอเคนะครับ มาสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่เราถอดขั้วลบนะครับ ของแบตเตอรี่ออกแล้วนะครับ เพื่อลบโค้ดนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ถ้าเรากดสตาร์ทแล้วนะครับ รูปไฟเครื่องยนต์นะครับ มันยังติดขึ้นอยู่เนี่ย แปลว่าอาการปัญหายังไม่ใช่ G อ่า EGR นะครับ ผมอาจจะเป็นเซ็นเซอร์อะไรสักจุดหนึ่งนะครับ หลังจากนี้เราก็ต้องไป ใช้บริการของศูนย์แล้วละครับ หรือว่าร้านทั่วไปนะครับ ที่มีเครื่องมือในการเช็คโค้ดได้นะครับผม แต่ถ้ากดสตาร์ทแล้วนะครับ รูปไฟเครื่องยนต์ไม่ติดเนี่ย แปลว่าเราแก้ปัญหาถูกจุดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ตระกูลนิสสันอัลเมร่านะครับ หนึ่งจุดสอง เนี่ยที่ไม่ใช่ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบเนี่ย อาการหลักๆเลยก็คือ EGR นั่นเองนะครับ EGR มันสกปรกนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนถึง สองแสน เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหากันเยอะนะครับผม ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็หายไปเลยนะครับผม มาเดี๋ยวลองมา test กันดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคนะครับ นี่ ตอนนี้ถือว่าปัญหาหมดไปแล้วนะครับ เราแก้ปัญหาถูกจุดแล้ว รูปไฟเครื่องยนต์ไม่ติดแล้ว อ่ะแปลว่าปัญหาก็คือ EGR มันสกปรกนั่นเองก็ให้ทำการล้างทำความสะอาดตามคลิปที่ผมแนะนำนี้เลยนะครับผมไม่ยากนะครับทำเองได้ที่บ้านเลยนะครับ โอเคนะครับผมท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับ คลิปหน้านะครับผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับคลิปอะไรอีกนะครับ รอติดตามชมได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ